โอ้ขนคิงลูกเลยมื้อนี้
เอาเอา
ให้โชคให้หมาน ให้มีคนดังคนหมอง
อันนี้เอาเครื่องนี้แทน
คนนั่งเหมือนเรา
เดี๋ยวไปเป็นก็ก็จะ
ใจค่ะครับ ความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่าง พี่หนอดคือเก่าไอ้บอกรู้แค่หอไข่ บอกว่าได้ไข่วันนั้นพี่หนอดคือเก่า นี่แต่ความหักความคิดหอดนั่น มันอยู่ในใจ อยู่ขั้นเลยคนอยู่โต ปฏิไปอีหลีอยู่ว่ามึงว่าจังหวะมันเป็นอย่าง รักทุกคนค่ะ
อืม
นี่
เออ เออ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 
เอามาเอาแม่มา กลับลาแม่แม่แล้วสิ
ครับ
แม่รุ่งครับ ถึงแม้เป็นระยะเวลาที่ไม่ได้ยาวนานนะ ใช่ แล้วก็ชื่นชมแม่ตลอดมาเวลาแม่เราแม่เราใช่ อยากแต่เป็นที่แม่อยากลอง แล้วก็แม่ก็เป็นแบบอย่างให้กับศิลปินหลายๆคน ขอให้คุณแม่ ขอให้แม่มีความสุขนะคะ เพราะว่าแม่ที่ใสก็เป็นแม่เป็นลูกกันนี่ก็ค่ะ
ไปอยู่ ไปให้ลาได้แม่กับขอขมาแม่นะแม่
กลับลาเด้อศิลปินเฮา
ไปให้ให้ลา
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
นี่ก็จะลา กูเห็นน้ำตาคนเมื่อไหร่สูงกูไว้แท้
โอ้ยเนาะ
ลา
อย่ามาลูกมาเอาเด็กหน่อยมารับเขามาลูกเพื่อนเป็นมารับเขามาลา
ยังไงเขา
ขอบคุณมากครับ
แม่กับบ่ซ่าบ่ถือว่าซ่า
จะบอกว่าแม่ลุงเป็นคนที่อยู่ที่เนี่ยไม่เคยแบบ ที่ใจกับไผ่บ่เคยหยุ่งกับไผ่น่ารักเป็นแม่ที่แบบน่าเคารพมากๆเลย
หักค่ะหักแอบเบิ่งเลยแล้วแล้วแล้วตายปากแดงชาท่าปากแดงแล้วก็ยิ้มหวาน เนี่ยเป็นคนที่แอบมองเด็กๆทุกคนนะคะมีทุกคนจะมีมุมน่ารัก
เอาง่ายว่าเขาก็ไม่ได้แบบว่า
ค่ะ
มาเล่นกับแม่อะไร
โอเค
แต่ก็ทักทายกันแบบ
ใช่
กันทักทายเรากันตลอด
ในฐานะผู้ร่วมงานก็เป็นคน
มีโอกาสเขาก็ได้กลับมาร่วมงานกันอีกที่เรา
เราไปเฮ็ดหน้าที่ลูกเฮ็ดหน้าที่
เขาก็ให้สมหวังค่ะขยันกันแข็งเลยนี่แหละด้วยไว้
คือว่าแบบนี้ที่เรากลับมามีโอกาสกลับมาเด้อครับแม่
ผมจะการขายของคุณค่ะ
เอาเด็กหน่อยน้องๆเขามาลูก
มาเด็กๆลูก
เมื่อไหร่มารับอยู่
เพียบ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  เพียบมาเนี่ย
มาลูกมา
เพียบกับควายเลยเลย
ต่อลายว่าอะไรน้ำตาจะไหล
<laughs>
ใส่มาใส่กันด้วยขอให้แม่ ไปไปไม่เอาน้ำเกลือ แต่ว่าสบายกับไปพักผ่อนกัน
เออเสียเปลี่ยนเราก็แม่
เอากุญแจรถไป
น้องอา
เอา
ขอให้สมหวังในเส้นทางศิลปินนะลูก
แม่ลงไง
เราเราไม่เคยบอกกันกันมากกันดี การเขาเป็นหมอลำเขาจะเป็นครูบาอาจารย์
เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่แบบว่ากล้าแสดงออกเป็นที่ว่าเป็นอะไร แบบว่า บางทีคิดว่าถึง แอบมองอยู่ตอน จากที่ประทับใจได้ว่าฤาษี เป็นได้น่ารักเออเกินเกินความคาดหมาย
มันเก่งมัน
เออความคาดหมาย
มันรู้จักการ
มาใหม่
ใส่
เออเก่ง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  ขอให้ เอฟ ซี มี เอฟ ซี เยอะ
ไม่ไหวแล้วก็
แม่แม่ภาพ
ๆว่าได้ดีหยอกแล้วว่าได้หยอกเออโอ้สูงแต่ก็ดีนะ
อ่า อันยับเข้ามาลูกยับเข้ามา น้องน้องศิลปิน
จะไปละ
ไปเลยค่ะไปเลย
นะแม่ระหว่างเราก็มาหาห้องก่อนล่ะแล้วโอ๊ตคิดหอนมาได้ดอก
ก็แม่ก็จะพยายามมาอยู่พวกเราเนี่ยนี่คิวงานใดๆ
เดี๋ยวมายืนถ่ายตรงนี้ก็ได้นะ
เอามาอย่ามาลูก
ตรงนั้นยืนถ่ายใครอ่ะ ชุดสีแดงเด้อค่ะ
มักเสียง
มักมักก็ดาว
มักสุดแล้วดาว ว่าเพลง ล่างมือนั่งเยือนให้อยู่นี่บึงพลานชัย เราได้ยินเสียงของแดง
อีกได้เทื่อนึงแน่
เอาความยังไงได้แม่
โอ้มันบ่ได้ดอก โอ้กูให้มานี่เดี๋ยวกูรักมึงอยู่แค่หมด ขอบคุณครับมานาก็เป็นลูกชายอีกคนหนึ่งที่เฮ็ดให้แม่ มันเป็นไงล่ะคือ คือแม่อยากกลับไปเอาลูกชายแม่ขึ้นมาสิแม่มันนี่แบบว่าเอ้ยกูได้อยากได้ลูกแบบนี้จังซี่นะลูกกูคือบอกว่าคือถูแม่พยายามบอยลูกชายให้มาหมอลำก็เสียเขาบ่มา เห็นมานะบอกว่ามานะต้องเก็บเงินเก็บทองเพราะฉะนั้นแม่อยากให้ลูกแม่น่ะมีความคิดแบบนี้เนี่ย แม่ก็เลยแบบ ก็เลยหลงหักเด็กหน่อยพวกนี้ไปโดย ไปโดยพวกหูตัวบางท่านอ่ะ
ผมคือกัน
กับหักหักหักมันก็สิได้พอกันอีกคือเก่า
สิได้จะได้บอก
แล้วเนี่ย
กำลังไป
แล้วก็มาลูกมา เอาขึ้นมา ให้แม่เป่าหัวดึงจิตดึงจิตวิญญาณศิลปินกลับมา
อันนี้ของก็พื้นมั้งครับ
เออดึง
ขั้นเอาว่า
ดึงจิตวิญญาณศิลปินกลับขึ้นมา
หน้าตำหลังเออ
ดึงกลับขึ้นมา
พระเอกก็เตอร์ไปเต
เพราะว่าสิกำลังคิดที่ยังเป็นจังไดให้ดึงกลับขึ้นมา
ตั้งอกตั้งใจเท่า ไม่เรียนตำหน้าตำหลังเรียน กูดูกินเห็ดคือเรียนคืออย่างไป
เอาขันหัวกระเซ้าที่นี่เดี๋ยวเราไหวก่อนเนี่ย
เออหาจุดกึ่งกลางกลับในชีวิตเจ้าของให้มีความสุขลูก
อันนี้มันเป็นอีก
ตั้งหลักตั้งใจเออตั้งใจตัว อย่าเล่นหลายบางเทื่อบางเทื่อการเล่นหลาย เขาก็เล่นหลายมันก็เอามาใส่กับงานบางเทื่อ
ตั้งใจเอา
ก็จะลอยแล้วก็จะเรียนของดีแต่ไม่เป็นทางดี หัก
แม่ผมไปเก็บของหน่อยด้วยแม่
กำลังเก็บของจะอยู่ไหน หลังเวทีบอก อยู่ในบ้านเอ่ออหยังก่อนบ้าน บ้านอะไรนะ บ้านนี้
ไปเกิดบอกไปคู่
บ้านลุงภู
สีเดี๋ยวเอานะของ
สองถุงนะเห็นไหม
เห็นแล้ว
เป็นบริสุทธิ์จะว่า
ไป
แต่อันนี้นะ สองสามมือ
นั่ง ยัง เป็นไง
ขั้นเอากันอีกที่เราแบบต่อมือ โอ้ยความแข็งแรงเข้มแข็งนี่
เขากันตั้ง